ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทั้งช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวหลังคานะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ทีมงานพรมแดงเข้าไปใส่หลังคามาใหม่นะครับนี่ด้านหน้า จะ ทอกันครับ กระจกเลยนะครับชนกระจกเลย ครับ เป็นสเตนเลสนะครับผสมกับ เหล็กนี่แหละนี่ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นสเตนเลสนะครับ แล้วก็คอกธรรมดาคอกสเตนเลสทั่วไป นะครับ ข้างหลังก็สิประมาณนี้ ความสูงวัดจากพื้นก็ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่พี่น้อง ลักษณะการยึดหลังคาก็จะเป็นน็อตซี่โตนะครับนี่ ฟังละสอง สามารถถอดได้นะครับ รีวิวหลังคานะครับให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเล่มานะครับกับมาจอดริมทาง ขายริมทางริมถนนนะครับก็เพิ่งไปเล่มาออกจากบ้านมาสวยๆครับ ไปเล่มาได้เงินประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วล่ะนะครับกินข้าวแล้วก็มาจอดพักตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับ เพิ่งจอดกินข้าวนะครับแล้วก็ จอดเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าไปได้ปั๊มปตทนะครับก็ไปได้อยู่สองร้อยนะครับมื้อวานนี่เข้าปั๊มปตท ได้ได้อยู่ ห้าร้อยเนาะบางหันเข้าไป พอดีลูกค้านะครับ สื่อซอยสองร้อย นี่พี่น้อง หลังคาเฮา หลังคาใหม่ ครับ เพื่อพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถคอดีก็สามารถถอดได้ สามารถถอดออกจากคอก ในกรณีเฮาไปใส่ของ ที่ที่มันสูง เกินหลังคาเฮาก็ถอดออกได้ นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับรีวิว หลังคานะครับให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ อันนี้คือเบิ่งจากข้างหลังจะประมาณนี้นะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้หลายๆกว่าเก่านะครับเพราะว่าเราก็เงียบห่างหายไปโดนนะครับสำหรับอาชีพ ไอ้คลิปแนะนำอาชีพนะครับก็ บ่ได้ลงคลิปไประยะหนึ่งเนาะนะครับแล้วกลับมาแล้วนะครับทีมงานพรมแดงเฮานะครับเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ